เดือนสาวมาอากาศเย็นสบายทุกคนเลยนะวันฝนตกนเนาะฝนตกแห้งนี้ส่วนตอนแรกมานาะตอนจเจริกงานนะมีความชุ่มื่นขึ้นมาเลยฝนตกเน,นาะัวนะเหลาแค่ต้นเหลาแค่แค่กับตัวบ้านตัวเหือนเป็นเหลาแค่นะ เห็หนเราแค่น้าลวนเห็หนเาขน,นา,านี้เจ็บไปหนึ่งไปรัวกินแสบลดจ้าดอกคุม้มคุมบกาดเช้าน่เนาอเนกระโลนนว่าเสียบกับหดแรงเลยนะ ท่านที่พักเศร้าทุกคนเลยมันเป็นบ้านพักพรยอนใจเนี่เป็นมื่อวันอาทิตย์วันไหนว,นวันเสาร้าตอนเด่นเย็นๆมาก,กับพอดีฝนตกเนาะอยู่ยชุดนี่กันแต่เนี่ยก็โลนทุกันพี่ลองดักเสียดักแค่นะคะคางเงาบรรยากาศตืน่นเลยก็ตื่นสูงคักเลยทุกคนนูน่นยังมีหล่อคางอยู่ทั้ง จริงท então, 3, Trail, e ั้งงานอยู่ตกมากระชมเยิ่งกระทโกใจได้มาในีเป็นมื่อวันยุดมื่อพันพรุ่งวันอาทิตย์นอนสบายอย่างนี้บรรยากาศก็จะเป็นบ่อป่าน้องป่าเนาะนี่ป่าของเจ้าน้าอยวันน่าเศร้าอย่างทันทีแับเศร้าเนี่ยบรรยากาศลอยรอบเจ้านี้โอ้รอบไปโดยต้นไม้ทุกคนเลยไอ้เย็นดิ มันมยัง่ายตงพี่น้องเลยฝากให้งไงได้อฝากเขามาใหา้กำลังใจด้อทั้งสองทั้งยูทูบเนาะคือคนแก่บา้านหาเงินพี่น้องเลยคือจากบ้านมามาโยประเทศไทยค่ะ1สิบกว่าปีทนำะมาหาเง,งินอยู่พีพี้องเลยดูไปเรื่อยๆอังศิทะเมื่อวันกับพระเจ้าเสด็จที่ฮานะก็เป็นตรงซอวยู่ไทยเนี่ยโอเค เมาอยู่ไปอยู่มาอยู่โดนก็คือบ้านเกิดเจ้าของเองเนะอยู่ประเทศไทยกรับนมาใส่ให้งานมาขายในงานางนี่เนาะก,การตัวกานที่ขอบุญขอบคุณเลยเนาะประเทศไทยเนาะรับมาให้แรงงานลาวท,ทุกคนนะที่เขามาเหยีดงานอยู่ประเทศไทยเนาะคือเป็นสองข้างที่ห้างห้างเนี่ยไหนมีอะไรดีที่สุดจะหรับคนุนลาวที่เขามาไทยเนาะ ถ้าต่องเทรียมหาอยู่บ้านก็เพว่าก,กินเพราะว่วจ่ายเรามาอยู่นี่ยังว่าพ่อในมีเนือมีเนือมีมีพ่อได้เก็บทุกคนเลยทรงโตทรงเตา่าทีเรื้อไอ้เก็บเพิ่มจางบ้านพุกเพื่อนอยู่เนาะทุกคนเนาะเทว่าโอเคหลังจาก mà dạy chi biệt chưa có thiệt thay cả thiệt thay của đi quân được, cả đi chạy quân đi thì để thay toàn là tiếng ngạn về tụ thì đang chạy ตอนนี <łość> ้ก็ต้องทำช่องเปิดช่องเนาะช่องเพราะว่าท่านมีพุทธิตามหลา่เราก็ประมาณอยู่สี่ดอยข้นาะตอนนี้เนาะโอเคพี่น้องเปฝ่ายกันได้ฝ่ายกันใจนะสาวนี่อันนี้คือหมอกจ่องเลยทุกคนเ